พาดหัวข่าววันนี้ ราคาน้ำมันวันพรุ่งนี้ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ปรับลดลงอีก หกสิบ สตางค์กับสวัสดีครับ สวัสดีผมบ๊อบบี้ Channel วันนี้มีข่าวราคาน้ำมันมาฝากพ่อแม่พี่น้องเช่นเคยครับ ก่อนจะรับฟังรับชมคลิป ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ๊อบบี้ Channel ด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากบ๊อบบี้ Channel แจ้งปรับราคาน้ำมันวันพรุ่งนี้ แก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้า วันนี้ สิบเจ็ดบาทห้าสิบห้า สตางค์พรุ่งนี้ สิบหกบาทเก้าสิบห้า สตางค์แก๊สโซฮอล์ อี ยี่สิบ วันนี้ สิบห้าบาทเจ็ดสิบสี่ สตางค์วันพรุ่งนี้ สิบห้าบาทสี่สิบสี่ สตางค์แก๊สโซฮอล์ อี แปดสิบห้า วันนี้ สิบห้าบาทสามสิบสี่ สตางค์พรุ่งนี้ สิบห้าบาทสี่ สตางค์แก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ด วันนี้ สิบเจ็ดบาทยี่สิบแปด สตางค์พรุ่งนี้ สิบหกบาทหกสิบแปด สตางค์เบนซินยังไม่ปรับราคา เบนซินเก้าสิบเอ็ดยังไม่แจ้งราคา ดีเซลธรรมดาวันนี้ สิบเก้าบาทเก้า สตางค์พรุ่งนี้ สิบแปดบาทสี่สิบเก้า สตางค์แก๊ส เอ็น จี วี วันนี้ สิบห้าบาทสามสิบเอ็ด สตางค์พรุ่งนี้เท่าเดิม ดีเซลพรีเมียมวันนี้ ยี่สิบสองบาท ยี่สิบสองบาทเก้าสิบหก สตางค์พรุ่งนี้ ยี่สิบสองบาทสามสิบหก สตางค์ดีเซลหมุนเร็ว บี ยี่สิบ วันนี้ สิบห้าบาทแปดสิบ แปดสิบสี่ สตางค์พรุ่งนี้ สิบห้าบาทยี่สิบสี่ สตางค์ดีเซล บี สิบ วันนี้ สิบหกบาทเก้า สตางค์พรุ่งนี้ สิบห้าบาทสี่สิบเก้า สตางค์ครับ